มันต้องขึ้นแท็กอะ
เป็น พี่น้องแม่บอกพี่น้องแชร์หน่อย
เนี่ยไม่ขึ้น
ก็เฟซแค่เฟซน้องก็ได้ แล้วก็นี่
แท็กน้องฟอร์ม
น้องฟอร์ม ฟออฟอ
น้องก็ต้องขึ้นแล้วมั้งเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้เรา มินิคอนเสิร์ตเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่
ใช่ ต้องบอกว่า
ครับ
มีความสุขมากๆครับโอ้โหดูเสียงดิแต่เช้าอ่ะสนุกกันนิสสันเนี่ยฮะ
สนุกมากครับผม
วันนี้ขอบคุณใครเลยผู้ใหญ่ของนิสสันเยาวราช
วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ dealer ของเชียงรายนะครับที่ให้โอกาสพวกเราสองคนมามอบความสนุกให้กับพี่น้องชาวเชียงรายแล้วก็ ในทุกๆจังหวัดด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็มีรถสวยๆเราดูด้วยที่สำคัญนะครับผม
ปลื้มใจมากถึงโอ้โห ลูกค้าของนิสสันพร้อมด้วยกับ
ครับ
นี่ มาพอดีเลย ต่างประเทศยังซื้อ สองวันนี้
นี่
เป็นไง ในต่างชาติยังซื้อ
ครับ นี่ตอนก่อนอื่นถาม ความรู้สึกน้องซันก่อนว่าวันนี้รู้สึกยังไง เพราะว่าปกติเราไปร้องแต่ที่โชว์รูมนิสสันวันนี้เราได้มาร้องที่เซ็นทรัลพลาซ่าเนี่ย
รู้สึก วันนี้ดีใจเพราะว่าเหมือน แอร์เย็นด้วย <laughs> ของกินเยอะที่นู่นเป็นของฟรีแต่ที่นี่เสียตังค์โอ้เราต้องซื้อแต่เขาก็เลี้ยง คือฟรีทุกอย่าง
ครับ
แต่ต้องบอกว่าถ้าผมมีโอกาสนะมีโอกาสผมก็อยากให้ทุกคนออกรถนิสสันและผมเองก็อยากได้ด้วยทุกคนที่ผมไม่ได้คุยเพราะเมื่อสักครู่อ่ะหนูกับพี่ฟอร์มอ่ะหนูลองเข้าไปนั่งอ่ะซนไง
ครับ ใช่
ลองเข้าไปนั่งโอ้โห
ครับ เป็นไงรู้สึกยังไง
ใช้ได้ครับเครื่องเวลาเริ่มเพิ่มเสียงหรือว่าอัตโนมัติในนั้นอ่ะมันครบทุกอย่างเลย
ครับ
คล้ายๆเบนซ์อ่ะ
แต่ว่าใครที่วันนี้พลาดนะครับกับกิจกรรมวันนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่า เราได้พบกัน ที่กาฬสินธุ์วันเสาร์ที่5นะครับที่กาฬสินธุ์นะครับได้พบกันแน่นอนแล้วก็ใครที่อยากจะ test drive นะครับนิสสันไม่ว่ารุ่นอะไรก็ได้นะครับเราสามารถ test ได้ทุกๆโชว์รูมของนิสสันเลย
อ่านคอมเมนต์มาดีกว่า
ชอบ ตัวไหนก็ ว่าไปนะครับ
ดูจากอเมริกาชัดเลยว้ายคุณบุ้ง
ไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ ทุกคนครับ
ครับ
เข้ามาแล้วไม่ขออะไรมากฮะ ขอเงินสะสมครับออกนิสสัน
<laughs>
ดีมากอ่ะ
นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ นี่นะครับผม
พี่เท่งของเราก็มาร่วมด้วย
นี่เป็นบรรยากาศนะครับ นี่ นี่ครับ
เมื่อสักครู่สีแดงใช่ไหม
นี่สีดำ
สีดำ
ดุดัน
แตกต่างกัน เพราะว่า สีแดงนี่
จะดูโฉบเฉี่ยว
อุปกรณ์ จะแน่นแต่คราวนี้แบบผู้หญิงขับได้
ใช่ไหม
บางๆจริงนะแต่จริงๆดูดิ เนี่ย
นี่ให้ดูภายในชัดๆนะครับบางคนอาจจะยังไม่
เมื่อกี้
เห็นนะฮะ
อ่ะผมนั่งฝั่งนู้นใช่ป่ะ แต่เนี่ยคือฝั่งนี้
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่เหมือนกันแหละ เหมือนกันแหละ
เหมือนกันครับผมต่างกันสี
แต่มีปรับเบาะ ขึ้นลงได้
นะครับนี่ประมาณนี้ น้องซันลองเข้าไปนั่งนี่
อุ้ย
แล้วกว้างมาก
แต่มันกว้างนะ
จริงๆเราสามารถปรับเบาะได้นะนี่
ได้หมดได้หมด
สำหรับคนที่ขายาวนะครับ สำหรับคนที่ขายาวนี่จะเป็นอย่างนี้
แล้วก็ ปกติแล้วอันนี้ผมไม่ได้แบบพูดหรือเอาใจเลยนะ ตรงนี้จะฝืด อยู่ไปนานๆนะสังเกตป่ะรถแต่ละคันอะตรงนี้ฝืดมันเนี่ยอยู่เนี้ยแต่คันนี้นะ สมมติคุณรีบไม่ลืมตำรวจเจอตำรวจเนี่ย อุ้ยนี่ติดไม่ใช่
มันติดอยู่แล้วอันนี้มันเป็นระบบ safety
ไม่ฟังดิเมื่อกี้ดึงดิเจอตำรวจปุ๊บนี่เลย มันอยู่อย่างนี้เลย
แต่
เพื่ออะไรทำเพื่ออะไร
เพื่ออะไรก่อน
เพื่ออะไร
ครับก็ แหมเสียดาย
เวลาที่ผ่านมา
เวลาที่ผ่านมา1 นาทีที่แล้ว ให้ดูรอบคันก่อน นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับสามารถบรรทุกของได้ สามารถไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวได้นะครับผมนี่ดีไซน์ โฉบเฉี่ยว ที่สุด
จริงๆอะ เดี๋ยวจะถามว่าอย่างงี้
ครับ
ทุกคนจะบอกว่า ข้างล่างดีจริงเปล่าไม่เชื่อหรอ
โอ้โหทำอะไรอ่ะ
จะมุดลงไป
คือออกรุ่นนี้มา
ให้ดูช่วง
ถ้ามองในมุมวัยรุ่นแบบพวกเราเนี่ยคือไม่ต้องออกมาแล้วไม่ต้องแต่งเพิ่มเลย
ล้อนี่ แล้วนี่วัยรุ่นครับเดี๋ยวหาว่าผมเอาใจนะไม่ต้องแต่ง จริงๆนะแม็กมางี้เลยนะ
แม็กสวยมาก ตัวจริงสวยมากไม่รู้ในกล้องจะมองเห็นยังไงนะครับแต่ตัวจริงในมุมของพวกเราที่เป็นวัยรุ่นอยู่อ่ะคือเราไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยนะ
ใช่ แม็กนี่คือแบบไม่ต้องแต่งแล้วคือผมชอบกระบังหน้าสีแดงนะแต่ดูสีดำนี่เป็นไง
เป็นยังไงดู
เนี่ย เป็นไง คล้ายๆกัน
ครับ
คล้ายๆกัน
สวยสวยคนละแบบสวยคนละแบบ
ใช่แล้วแต่สไตล์คนชอบ
ครับ อันนี้ก็เป็นรุ่น
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่รถ
อยู่ยงคงกระพัน <laughs> ไม่ใช่นะฮะอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นคน ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ยังไงก็ ครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายนะครับ เสร็จมินิคอนเสิร์ตเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ก่อนอื่นเลยเราอยากจะขอบคุณนะครับทาง dealer เชียงรายด้วยที่ให้โอกาสพวกผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยมามอบความสนุกให้กับพี่น้องชาวเชียงรายหรือว่าในทุกๆจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาพบเจอกับทุกๆคนพี่น้องเชียงรายน่ารักไหม
ใช่ครับ น่ารักมากคือตั้งแต่พอเราร้องผมก็เอ๊ะมีแต่แฟนคลับเราแล้วก็มีคนแบบปะปายพอร้อง เพลงหนึ่งสองเพลงอะช่วงบนเนี่ยคนเริ่มเดินมาเลยเหมือนเขาแบบต้อนรับเราพอเราแนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
อีกอย่างด้วยใครที่มาไม่ทันไลฟ์สดของไม่ฟอร์มแล้วก็ช่วงแรกเป็นของซันนะครับสามารถดูย้อนหลังได้เราไม่ลบโพสต์เราโพสต์แล้วก็อาจจะมีลง
ครับ
IG Facebook
ครับ
ก็ไปดูได้ภาพสวยๆกับรถนิสสันเราสองคนนะครับ
ครับผม ครับ
ฝากด้วยไปกดไลค์กดแชร์กันช่วยกันนะครับหรือว่าใครสนใจก็ฝากด้วย
ครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมจังหวัดน่านกาฬสินธุ์นะครับวันเสาร์ที่5ธันวาคมนะครับเจอกันแน่นอนเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ทุกๆคนดูอีกนะครับผมโอเค
ครับขอบคุณครับ
วันนี้ล่ำลาไปแค่นี้นะครับเจอกันครับผม